แข้งซ้ายจิ้มหมัดขวาบวกประกบในเสียบเข่าซ้าย นี่ครับ เข้าในประกบในเห็นได้ชัดเจนครับมีลูกปลายหน้าขวางหน้าครับแพรวพราวสับศอกซ้าย ดันแล้วก็โดนเขี่ยล่างล้มลงไปครับแพรวพราว ตั้งเกมขึ้นมาครับขยับเดินต่อแข้งซ้ายเกี่ยวได้สับศอกขวา สับศอกซ้าย เสียบเข่าซ้ายจิ้มหมัดขวาจิ้มหมัดขวาจิ้มหมัดขวาทำท่าโดนหมัดครับทำท่าโอ้ยงัดศอกซ้ายครับโดนศอกขวาโดนศอกขวาครับสับศอกขวาสับศอกขวาครับแพรวพราวโดนศอกเข้าไปทำท่ายืนงงครับเสียบเข่าซ้ายเกมเริ่มเดือดขึ้นแล้วครับ โอ้ย ทำเข่าทำท่าไม่ดีครับโดนเข่าทำท่าไม่ดีครับทับทิมทองบวกศอกซ้ายสับเสียบโอ้ยบรรยายไม่ถูกครับ สับศอกซ้ายครับสับศอกซ้าย สับศอกซ้ายบวกศอกขวาคืนโอ้โห ต้องบอกว่าสุดยอดครับมวยคู่นี้จิ้มหมัดขวาหนึ่งสองสามครับ ฮุกซ้ายถีบซ้ายเบรกว่าโยนเข่าซ้ายครับแพรวพราวประกบในล็อกแขนไว้ครับลากมายัดสับศอกซ้าย รอดไปรอดครับมวยสับศอกซ้ายสับศอกซ้ายครับแพรวพราวยัดเข่าขวาสับสับศอกซ้ายโอ้ลำท่าเมายัดเข่าขวา โอ้สับโอ้ โอ้ ยสุดยอดครับ แพรวพราวโดนศอกครับทำท่าโอ้ยไม่รอดครับโอ้โห ล็อกถล่มครับโอ้ยทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ครับ ฟันศอกบวกเอาชนะแพรวพราวมาได้เจ็ดแปดเก้าไปแบบน่าเหลือเชื่อครับโอ้โห นี่ครับบรรยากาศในเวทีครับ ทีมงานยืนตะลึงครับสำหรับทางด้านมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับโอ้โหแล้วดูทีมงานของทางด้าน ทับทิมทองครับโอ้โห ต้องบอกว่าน่าเหลือเชื่อครับแพรวพราวยังไม่ฟื้นครับนี่ครับภาพที่สวยงามของกีฬามวยไทยครับ นี่ครับโอ้พลิกสถานการณ์